สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ <coughs> โอ้ย เศร้าเนาะ <coughs> วันนี้อยู่กับแฮ็คส์วิษณุกรนะครับ วันนี้เขาสิมาเบิงว่า1 วันกับคอนเสิร์ต อ้ายมีผัวแล้ว ทำอะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่กับ เอ้า โอ้เปิดคลิปแหน่เอา
สวัสดีครับน้องรถใหม่ครับ
ซื้อหยัง
ซีรถอุ้มแจ็คตะฟูนครับ
เฮ้ยหลับไม่พูดสวัสดีครับพี่น้องผมโอซาแมนครับซาเนี่ยมาไหวมีพอแล้ว
เอ้า
ครับ
โอ้
เดี๋ยวครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม นอนบัดทางครับ
อย่าลืมเด้อ
อ้าวตอนนี้นะครับเฮากา เป็นเวลา7 โมงเราออกเดินทางจากขอนแก่นนะครับ พี่น้องเอาเบิ่งกันว่าเราจะถึงกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งวันนี้เราไปที่ร้านอีสานตะวันแดงคลองตันครับพี่น้องครับ สามารถเจอกันได้ ขับรถโดยคุณพ่อชาญคือเก่า
ดีใจ
ครับ กราบซานรถตู้ครับคุณพ่อซานครับ
นี่ เล่นได้ เอาขอบคุณพี่น้องเดี๋ยว เราโกกันเลยครับไป ระหว่างทางครับพี่น้องระหว่างทางเขากำลังเดินทางไป คอนเสิร์ตกรุงเทพครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับพี่น้องครับ กะ เป็นร้านประจำครับ <coughs> อีกหนึ่งร้านที่ถือว่าเป็นทีเด็ด เวลาไปงานต้องแวะนะครับ <coughs> เวลาไปงานเขาต้องแวะกินเขาร้านนี้ ไปเบิ่งว่าร้านจะเป็นยังไงไป นี่ครับพี่น้องหมูปิ้งกันทอด
จะหมดแล้วนะคะ
แล้วรอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายไป เกือบไม่ได้กินซะดิ โอ้ตายเอาเข้า มาสวยบ่
ข้าวเหนียวอะไรอยู่ครับ10 ตัวห่อข้าวเหนียว
นี่ครับ
อันนั้นหัวใจ
นี่ครับพี่น้องแต่แสบแห้ง
อันนี้เป็นต้นพริกเลยค่ะ มีถ้วยโฟมนะคะแม่หยิบได้เลย
ปิ้งปลาดุกปิ้งสม
อันนี้
ปิ้ง
หมูนะคะ เนื้อวัวหมดแล้วเหลือแต่แหนม
นี่มีหอนๆอยู่ที่พวก
เอาเลยพี่
เอานะครับเป็น feel แบบว่า รถเข็นข้างทาง สวัสดีครับ
ต้องท่านครับ
Good morning ครับ
ต้องท่านเองนี่
สวัสดีครับ Good morning ครับ อุ้ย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 รถจะชน รถจิต <laughs> Good morning ครับ
รีบมานะเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเดี๋ยว เอาปิ้งตับก่อน ขับรถเราได้ทีเดียว
นี่พี่น้อง
คนเดียวสิใกล้
แจ่วแบบส้มแบบบอง
อันนี้ของใครบ้าง
แบบ อันนี้เขาเรียกอะไรซุปหน่อ
ซุปหน่อไม้ดองนะคะ
หน่อไม้ดองกับเขียดเขีย
มือนี้
สวัสดีครับพี่คีโม ไม่คนนี้ผู้ดีคนใส่เนี่ย
มือนี้ควรมาทาง
ขอเพลงหนึ่งชอบอ่ะ
อะไรดีคะ
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำว่าฉันเดิมไม่ได้ I am independent.
เจ้าของเพลงมาเลย
50แล้วก็เหนียว
ชุดสุดท้ายมันเกือบไม่ได้กิน แน่นอน ขายแสดงว่าขายดีด้วยเนี่ย ชุดสุดท้ายแล้ว
ลงรอบสุดท้ายพอดี เรากำลังเปิดร้าน
เอาเดียวก่อน
เอาเขาน้ำเนี่ย
เลี้ยง
เลี้ยงเลยพี่น้อง
เที่ยวอะไร
เมื่อนี้ชัดมาเยี่ยมแล้วรอบนึงแล้ว
ตัดมากของ30
ซัดรอบตี 4มาแล้ว
3 4 5
มาอยู่
7 70 บาท
จอดมาได้กับกาแฟ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงร้าน อีสานตะวันแดงคลองตันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เข้าหอดเดินทางมาหอด เป็นเวลาประมาณ 15:30 น.นะครับตอนนี้เฮากะได้ขนของนะครับขนของลงจากรถตู้เพื่อที่จะเตรียมตัว sound check เรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะครับเราอยู่ที่ร้านอีสานตะวันแดงคลองตันครับไปชมบรรยากาศ ภายในร้านกันเลยครับบ๊าย นะครับสาวๆที่กำลังนั่งให้บริการเราอยู่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
วันนี้ชื่อเนยเนยนะคะ
อยู่บ้านเรียกอะไร
อยู่บ้านเรียก
เรียกอะไร
เรียกเนยเนย
เนยเนยนะครับ แดนเซอร์มีพอแล้วนะครับ
ได้มีผลแล้วนะคะ
อันนี้ก็แดนเซอร์ป่ะเนี่ย
แดนเซอร์ใช่
เพลงไหน
เจอกันเลย
เมื่อยบอเดินทาง
ก็ไม่เหนื่อยนะคะ
ชินแล้ว
ชินแล้ว
ปกติขี่มอไซค์
ปกติ พอดมาพาแวน
ปกตินี่ขี่มอไซค์ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันในร้านนะครับไม่ใช่ขี้โมอยู่ใส่
ข้างใน
ไปกันเลย
เลย
อ้าวบาดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสมัยอีสานไทยปนกันใจไอ้สั้นละมาเจิญวันนางตาต่างลางเลียงลางพาเดินพูดไทยแล้วก็เขินยามมองอีน้องพระสองเขาจ้องละมองตาพายาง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 กระนางอยู่ข้างละน้ำเกี่ยวล้อไปสองเขาได้ใบหลวงพ่อบาดแหลมพอมาแจมละซ่อนใจขึ้นบ้านขอเป็นบ้านมาหวมส่วนน้ำพอลูกนี่ฮักกระดอหลานเจ้าที่พอ ครับพี่น้องตอนนี้เราก็ได้ทำการ sound check เซ็กชาวเซ็ก เช็คอย่างก็ <laughs> sound check เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมื้อแลงพ้อกันครับพี่น้องเจอกันที่
อีสานตะวันแดงค่ะ
คลองอะไร
คลองตัน อันนี้ไม่ตันนะ
ครับพี่น้องมื้อแลงพ้อกันครับตอนนี้เรา sound check เป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตก็ไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับพี่น้องแต่งตัวแต่งใจ นะครับแต่ว่าพวกเราคน400ไปกินหมูกระทะ
ชิมได้ตลอด
อันนี้คือรอบแรกเพื่อนว่ารอบสองเพื่อนกับสิ่งนี้อีกก๊อกสองนะครับพี่น้องมือแรกมาพอกันครับที่ อีสานตะวันแดงคลองตันนะครับกับพวกเราทีมงานอ้ายมีผัวแล้วเฮ้ เอา ตอนนี้เราอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ แต่เราอยากกินอาหารอีสานบ้านเฮาครับเฮาก็เลยมาเบิงมา ให้กรุงเทพนี่เพื่อนมีอาหารอีสานบ้านเฮาขายบ่ตอนนี้เรากำลังเดิน ไปตลาดที่อยู่ใกล้โรงแรมของเรานะครับไปชมกันเลย เรากำลังมองหาครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดข้างโรงแรมนะครับอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร เยาว่า